สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รู้ก่อนซื้อนะครับ รู้ก่อนซื้อในค่ำคืนนี้ต้องบอกว่ายังอยู่ที่เรื่องของเสียงนะครับ เมื่อวานนี้เราได้พูดถึงเรื่องของ speaker ที่เป็น soundbar ไปแล้วนะครับผมซึ่งเป็นการจำลองเสียงแบบรอบทิศทางนะครับเสมือนจริงเลย วันนี้ครับผมเราจะมาพูดถึง speaker นะครับที่เหมาะสำหรับคนที่ชอบฟังเพลงกันบ้าง เมื่อวานดูหนังไปแล้วใช่ไหมครับ วันนี้มาฟังเพลงกันบ้าง ซึ่งก็จะมีกลุ่มคนนะครับที่เขาเรียกว่า Audiophile นั่นเอง คือกลุ่มที่ชอบแบบฟังเพลงเป็นชีวิตจิตใจเลย ปกติแล้วนะครับ Audiophile นะครับบางทีเวลาเราเล่นเครื่องเสียงต่างๆเนี่ยก็มักจะมีลำโพงที่มีขนาดค่อนข้างใหญ่ ราคาค่อนข้างสูง แต่วันนี้ครับผมเรามีการจัดรายการครับผมแล้วก็มารีวิวกันด้วยครับ กับชื่อตอนว่ารู้ก่อนซื้อนี่ครับผม Audiophile Speaker นั่นเองนะครับผม ซึ่งต้องบอกว่า Audiophile Speaker ที่เราจัดมามีราคาที่เป็นมิตรนะครับผมที่สำคัญครับผมติดตั้งง่ายเน้นดีไซน์ และเป็นแบบไร้สายคือใช้มือถือเนี่ยในการบังคับนะครับผมซึ่งตอบโจทย์ชีวิตคนเมืองอย่างยิ่งในพื้นที่จำกัดจำกัด ไม่ว่าจะเป็นคอนโด หรือว่าจะเป็นตามห้องนอนต่างๆ ก็สามารถติดตั้งได้ง่ายมากๆเลยครับ ถ้าอยากรู้แล้วว่าเป็นรุ่นไหนนะครับสำหรับคนที่เป็น Audiophile เนี่ยนะครับ ไปติดตามจาก Specialist หน้าร้านเราเลยครับ กับคุณนนท์ AV Value สวัสดีครับคุณนนท์
สวัสดีแทนด้วยนะครับผมก็กลับมาอีกครั้งแล้วนะครับกับนนท์นะครับจาก AV Value ก็ในบรรยากาศของหน้าร้านเหมือนเดิม ห้องเครื่องเสียงเหมือนเดิม วันนี้เรามาในเรื่องของลำโพงที่เรียกว่า Audiophile Speaker นะครับซึ่งหลายๆ คนอาจจะสงสัย Audiophile Speaker ต่างจากลำโพงฟังเพลงอย่างอื่น ยังไงมันมีอะไรที่พิเศษกว่าทำไมต้องเรียกไม่เหมือนกัน จริงๆคำว่า Audiophile เนี่ยมันใช้เรียกกลุ่มคนที่ฟังเพลงในระดับจะเรียกว่าจริงจังไหมก็คือคนชอบฟังเพลงมากแล้วกันนะครับแต่เขามีการฟังที่ต้องการรายละเอียดมากขึ้น ต้องการ detail ต่างๆ ในเพลงของเขามากขึ้นทำให้เขาต้องการลำโพงที่ตอบสนองเขาได้ดีมากขึ้น พูดถึงลำโพง Audiophile หลายคนจะคุ้นภาพลำโพงลักษณะนี้ แบบนี้ ซึ่งพวกนี้มันเป็นลำโพง Passive ที่ต้องการการต่อแอมป์เพิ่ม บางคนไม่สะดวกที่จะซื้อลำโพงเป็นชุดมาต่อแอมป์จัดวาง บางคนห้องไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้น บางคนที่จัดวางไม่พอดี บางคนฉันแค่รักการฟังเพลง แต่ว่าฉัน ตั้งลำโพงชุดใหญ่อย่างนี้ไม่ไหวทำยังไง วันนี้ เราจะอยู่กับ Audiophile Speaker ที่เป็นลักษณะของลำโพง ตัวเดี่ยว หรือลำโพงที่ใช้งานเบ็ดเสร็จจบได้ในตัวเดียว ลำโพงแบรนด์แรกที่เราจะพูดถึงกันในวันนี้ก็คือลำโพงจาก Naim Audio นะครับ ซึ่ง Naim Audio เป็นแบรนด์เครื่องเสียงชั้นนำจากประเทศอังกฤษเขาเก่งในเรื่องของการทำตัวแอมป์ตัว processor หรือว่าตัว Music Player Network ต่างๆ จริงๆ แล้วลำโพงเนี้ยมันคือซีรีส์ Muso นะ ในซีรีส์แรกของ Naim เนี่ยลำโพง Muso เนี่ย Gen 1เนี่ยประสบความสำเร็จค่อนข้างสูงอยู่แล้ว แต่เขาต้องการดีที่สุดในด้านลำโพงด้วย เพราะฉะนั้นเขาเลยหา partner ในการทำลำโพงให้ ซึ่งก็คือ Focal นั่นเอง Focal ก็คือ อีกค่ายหนึ่งที่สวนทางกันทำแต่ลำโพงล้วนๆ เป็นค่ายจากฝรั่งเศสนะครับ เพราะฉะนั้นทำให้ Mu-So ทั้ง 2 ตัวใน Gen 2 เนี้ย เรียกได้ว่าจัดเต็มทั้งเรื่องระบบและเรื่องลำโพง ตัวนี้มีชื่อว่า Muso QB2 QB ก็คือ Cubic เล่นขำง่ายๆนะครับ ลักษณะเป็นลูกเต๋าแบบนี้ ตัวนี้เห็นเล็กๆ ขนาดไม่ใหญ่มากเทียบจากมือผมนะ เห็นเล็กๆแบบนี้ พลังเสียงกำลังขับเนี่ย 300 วัตต์เลยนะครับ ไม่ธรรมดานะ 300 วัตต์ ดอกลำโพง เดี๋ยวผมเปิดให้ดูกันเลย ตัวหน้ากากสามารถ ซื้อหน้ากากเพื่อเปลี่ยนสีได้นะครับ หน้ากากตัวนี้ถอดเปลี่ยนได้ มีสีให้เลือก มีสีน้ำเงิน สีแดงให้เลือกเปลี่ยนนะครับ สามารถซื้อแยกได้นะ อ่ะ เรามาดูตัวลำโพงกัน ตัวลำโพงประกอบไปด้วย 1 วูฟเฟอร์ที่เป็นเบสนะครับ2 midrange ซึ่ง midrange เนี่ยจะเห็นได้ว่าเขาดีไซน์มาให้ แยกซ้ายขวา เพื่อให้detail รายละเอียดต่างๆเนี่ยออกได้ทั่วถึงไม่ได้อัดตรงกลางอย่างเดียว และ2 tweeter ที่เหมือนกันก็คือหันซ้ายหันขวานะครับ และด้านข้าง 2 ด้านนี้เป็น Passive Radiator 2 ข้างนะครับทำให้เบสที่ได้จากตัวนี้ ค่อนข้างหนักและแน่นมากๆ ด้วยความที่อย่างที่ผมบอก Naim เป็นอัจฉริยะในเรื่องทำ player ทำแอม เพราะฉะนั้นการเชื่อมต่อของตัวนี้เรียกว่า ครบจบ และใช้งานง่ายมากๆ อย่างแรกเลย มันสามารถเชื่อมต่อ Wi-Fi ได้ และเชื่อมต่อสายแลนได้ด้วยทำให้เราสามารถ control ผ่านแอปพลิเคชันในมือถือ ผ่าน Wi-Fi ของเราได้ เพียงแค่ต่อ Wi-Fi วงเดียวกัน ปรับเสียง เล่นเพลง แม้กระทั่งเชื่อมต่อแอป stream เพลงอย่าง Tidal Spotify ก็เลือกเปิดจากแอปได้นะครับ เรียกว่าเป็นแอปที่คิดมาแล้วว่าจบในแอปเดียวได้เลย โดยไม่ต้องไป เปิดแอปเสร็จไปเปิดหน้าแอปอื่นเพื่อจะ cast เข้ามา stream เข้ามาไม่ต้องในทางกลับกัน ถ้าเราเปิดหน้าแอปที่เป็นแอป stream เพลงอยู่ แล้วอยาก cast เพลงเข้าไป ก็ทำได้เหมือนกัน นะครับ เรียกได้ว่าเพียบพร้อมสำหรับการเชื่อมต่อหลาย ๆ แบบ ส่วนการเชื่อมต่อแบบสาย ตัวนี้ต่อได้ทั้ง AUX และ Optical รวมถึงที่สำคัญที่สุดสามารถเสียบ USB เพื่อต่อแฟลชไดรฟ์หรือว่าฮาร์ดดิสก์เล่นเพลงจากไฟล์ของเราก็ได้ด้วย เมื่อเราเสียบฮาร์ดดิสก์หรือแฟลชไดรฟ์เข้าไปแล้ว ตัวแอปพลิเคชันเราสามารถเข้าไปเลือกเพลงได้ด้วยนะ คือพอเราเข้าไปเราเลือกซอสเราเลือกเพลงในฮาร์ดดิสก์ของเราได้อีก เพื่อจะเล่น มันทำให้เราสามารถ control เจ้าตัวนี้แบบไร้สายได้โดยสมบูรณ์แบบเลย คือเราไม่ต้องนั่งลุกขึ้นมาหรือหยิบรีโมทขึ้นมา ไม่ต้องเลยเราหยิบมือถือของเราขึ้นมาแล้ว control มันได้เลย ทั้งหมดที่ผมว่ามากับเจ้า QB2 เนี่ย คุณคิดว่าราคาเท่าไหร่ มันน่าจะต้องแพงมากแน่ ๆ เลย เกรด high-end ด้วย ตัวนี้ค่าตัวน่ารักน่ารักอยู่แค่ 35,000 35,000 กับลำโพงที่เป็นเซิร์ฟเวอร์ได้ด้วย stream เพลงได้ ต่อ Wi-Fi ได้ รองรับ AirPlay รองรับ Chromecast ทุกอย่างครบจบในตัวเดียว เสียง เซตแบบนี้หน้าตาแบบนี้ ไซส์แบบนี้ลำโพงที่เป็นซีรีส์ Muso อย่างแรกที่เด่นเลยคือเสียงเบส เบสมีความแน่น แต่ไม่ใหญ่ไม่เบอร์ แน่นอิ่มและ deep bass ค่อนข้างเยอะนะครับ เสียงกลางตัวนี้ด้วยความที่เป็นเอกลักษณ์ของลำโพง Focal เพราะฉะนั้นเสียงกลางจะค่อนข้างมีความสดกระจ่าง ไม่ถูกย่านเบสบังแต่อย่างใดนะ และรายละเอียดต่างๆ detail ต่างๆ ช่องไฟต่างๆ ทั้งๆที่เป็นลำโพงชุดเดียว แต่ก็แยกช่องไฟได้ดีนะครับ เสียงแหลมแน่นอน Tweeter ดีไซน์มาแบบนี้ เพราะงั้นเสียงแหลมไปได้ไกลพอสมควร อาจจะไม่ได้ใสกิ้งมาก แต่ว่าไม่รำคาญหูแน่นอน ฟังแล้วไม่เหนื่อยแน่นอน ที่สำคัญที่สุดตำแหน่งวางตรงไหนก็ได้ในห้อง ขอแค่อยู่ข้างหน้าเราจะวางค่อนซ้ายค่อนขวา เสียงไปได้ทั่วหมดนะครับ ในขนาดไซส์ห้องที่ไม่ใหญ่เกินไปนะ เสียงเนี่ยค่อนข้างทำได้โอเค เพราะฉะนั้นจัดวางง่ายครับ เป็นลำโพงตัวเดียวที่ใช้ง่ายแนะนำถ้าตัวนี้ยังไม่จุใจ QB2 ยังเล็กไป ขยับขึ้นมาเป็นพี่ใหญ่ของ Muso คือ Muso 2 เหมือนกันอย่างที่บอก แอมดีไซน์โดย Naim และดอกลำโพงทำโดย Focal เชื่อมต่อผ่านสายแลนผ่าน Wi-Fi ได้เหมือนกัน ต่อ Chromecast ได้เหมือนกัน แต่สิ่งที่เพิ่มเข้ามาในการเชื่อมต่อคือต่อ HDMI ARC ได้ หมายความว่าอะไร คุณใช้ลำโพงตัวนี้ต่อเข้ากับทีวีได้เลย ดูหนังผ่านลำโพงตัวนี้ได้ด้วย ตัวนี้หลอดลำโพงจะเป็น Woofer Bass 2 ตัว จากตัวนี้ตัวเดียวนะ ตัวนี้ 2 ตัว Mid-range 2ข้างอยู่ริม และ Tweeter 2ตัวอยู่กลาง stage ของตัวนี้กว้างกว่า QB2 แน่นอน detail ต่างๆ ช่องไฟต่างๆทำได้ดีกว่าแน่นอน และเบสของตัวนี้มีมิติกว่า QB2 แน่นอน ราคา Musso 2 อยู่ที่ 65,000 บาท เพิ่มขึ้นมา 30,000 คุ้มไหมอ่ะโอเค ตัวนี้ทำได้ดีมากในราคา 35,000 แต่ไซส์ด้วยความไซส์ด้วยอะไร อาจจะมีข้อจำกัดเรื่องขนาดห้อง เรื่องระยะการฟังบางคนนั่งฟังไกลๆ ตัวนี้ไซส์ใหญ่ขึ้นลำโพงเยอะขึ้นกำลังวัตต์ของตัวนี้ 450 วัตต์ เยอะมากนะกับลำโพงไซส์ประมาณนี้ลำโพง Two Channel นี่บางทีคู่หนึ่งรวมกันยัง 200 กว่าวัตต์เอง แต่นี่ 450 วัตต์เลยนะ การเชื่อมต่อทำได้ทุกรูปแบบ HDMI Optic AUX ต่อได้ Bluetooth ได้ Wi-Fi ได้ สั่งงานผ่านแอปเดียวกันได้ และที่สำคัญถ้าคุณมีลำโพงของ Naim หรือแอมของ Naim อย่างตัวนี้ที่อยู่ในซีรีส์ Unity คุณสามารถใช้งานทั้งหมดพร้อมกันผ่านแอปพลิเคชันเดียวกันได้ทำ multi-room ได้ สามารถสั่งให้เปิดเพลงนี้ในลำโพงตัวนั้น เปิดเพลงนี้ในลำโพงตัวนี้แยกกันก็ได้ เราจะไปดูตัวต่อไปจากฟากอังกฤษเหมือนกัน เป็น Audiophile เหมือนกัน แต่มีความหรูหรามากขึ้น แบรนด์ต่อมาที่เราจะพูดถึงกันนั่นก็คือผู้ดีอังกฤษเจ้าเก่าเจ้าเดิม B&O ของเรานั่นเองครับ หรือ Bang & Olufsen นะครับ Beosound 1 ดีไซน์ถูกทำมาเป็นลำโพงตั้งโต๊ะ เป็นลำโพง 360 องศานะครับ เป็น Portable ด้วยมีแบตเตอรี่ในตัว คือเสียบชาร์จเต็มครั้งหนึ่งเนี่ยสามารถเปิด standby ทิ้งไว้ได้นานสุด 16 ชั่วโมง เปิดฟังเพลงต่อเนื่องได้นานสุด 4 ชั่วโมงนะครับ ซึ่งถือว่าถ้าเทียบกับพลังเสียงของตัวเนี่ยกับแบตที่ให้มาถือว่านานนะ การเชื่อมต่อตัวนี้แน่นอนเป็นลำโพงไร้สายสมบูรณ์แบบ ไม่มีการต่อสายใดๆทั้งสิ้นนะครับ ต่อผ่าน Wi-Fi ได้ ต่อผ่าน Bluetooth ได้นะครับ Wi-Fi สามารถเชื่อมต่อแล้ว cast ผ่าน AirPlay ได้ Apple AirPlay ได้ Google Cast ได้นะครับ Control ตั้งค่าต่างๆ ปรับใช้งานต่างๆ ผ่านแอปพลิเคชันของ B&O ด้านบนเป็นลำโพง Woofer นะครับ ตรงนี้แล้วเป็นดอกเดียวนะ แล้วยิงเสียงข้างตรงกลางนี้จะมียอดแหลมเพื่อให้เสียงเนี่ยกระจายออกไป 360 องศารอบตัว ส่วนทั้งหมดที่เห็นตรงนี้เป็นส่วนของเสียงเบสล้วนๆนะครับ ด้านล่างนี่เป็นเสียงเบสล้วนๆ เพราะฉะนั้นความหนักแน่นของเสียง อย่างที่ผมบอก B&O ซีรีส์ใหม่ๆเนี่ยเรื่องเสียงเบสเนี่ยเขาแก้ไขปรับปรุงมาดีมาก เสียงเบสมีให้สัมผัสแต่เป็นเบสแบบผู้ดี เป็นเบสนุ่มๆนะครับ ตัวนี้เสียงเบสค่อนข้างมีความทุ้มพอสมควร ไม่ ไม่กระแทกแรงไม่ Impact มากแต่ สัมผัสได้ว่ามีและลึกพอสมควรคือมาเป็นมวลที่อิ่มลึกนุ่มเสียงกลางเสียงแหลมอันนี้เป็นข้อดีของ B&O เขาอยู่แล้วเสียงร้องใสเสียงแหลมใสนะครับไม่รู้สึกล้าไม่รู้สึกรำคาญ ราคาของเจ้าตัวนี้ อยู่ที่ 65,000 บาท กับเสียงที่ได้กับการเชื่อมต่อการทำงานต่างๆที่เรียกว่าง่ายมาก ถือว่าครบ และจบในตัวเดียวอีกเช่นกัน ที่สำคัญเจ้าตัวนี้ มีไมค์ด้านบนด้วย สามารถสั่งงานผ่าน Google Assistant ได้เลยเครื่องใช้ไฟฟ้าหรืออุปกรณ์ต่างๆของเราที่เชื่อมต่อผ่าน Google Home เหมือนกันสั่งผ่านเจ้าตัวนี้ก็ได้นั่งใกล้ๆมันเดินผ่านมันสั่งมันก็ได้สั่งปิดไฟสั่งเปิดแอร์สั่งผ่านตัวนี้ได้ไม่มีปัญหาเป็น portable ด้วยพระเอกของเราอีกตัวหนึ่ง ตัวนี้ A9 นะครับ A9 เนี่ยหลายๆคนอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตากันดีเพราะว่าตอนนี้เขาเดินทางมาถึง gen ที่ 4 แล้ว ตั้งแต่ gen 1 2 3เนี่ยถือว่าขายดีมากขายดีมาเรื่อยๆเลยตัวนี้เป็นลำโพง3ทางนะครับ3ทางมีอะไรบ้างก็คือวูฟเฟอร์ใหญ่ตรงกลาง มี mid-range มี tweeter นะครับเป็นลำโพง3ทางให้รายละเอียด detail ที่ดีมากแม้จะเป็นลำโพงตัวเดียว อย่างที่ผมบอก Audiophile Speaker ที่ผมพูดถึงในวันนี้คือเน้นลำโพงตัวเดียวใช้ง่ายแต่เสียงดีการเชื่อมต่อของตัวนี้ สามารถเชื่อมต่อสายแลนได้นะครับต่อ Wi-Fi ได้ เหมือนเดิมลำโพงที่ต่อ Wi-Fi ได้ Stream Cast เข้าไปได้ AirPlay ได้ Add เข้า Google Home ได้สั่งงานผ่าน Google Assistant ก็ได้ นะครับและที่สำคัญที่สุดคือเจ้าตัวนี้ ฟัง internet radio ได้ด้วยนะ คือ เป็นคลื่นไทยด้วยไม่จำเป็นต้องเป็นคลื่นเมืองนอกอย่างเดียวเป็นคลื่นไทยด้วยหลายๆคลื่นที่เราเข้าไปในแอป B&O แล้วเลือกซอสให้ฟังเป็นวิทยุ ผ่านอินเทอร์เน็ตก็เลือกฟังได้นะครับตัวดีไซน์นอกจากลำโพงที่ผมบอกไปแล้วขาตั้งเป็นไม้แท้นะครับไม้จริง ตัวลำโพง ด้านขอบเนี่ยเป็นอลูมิเนียมนะครับส่วนขอบด้านบนเนี่ย ถ้าเห็นด้านหลังเนี่ย จะมีเป็นจุดๆๆอยู่ตรงเนี้ยสามารถ control เพื่อเพิ่มเสียงลดเสียงได้ผ่านการลูบ นะครับลูบมาเพิ่มเสียงลูบกลับลดเสียงแต่ทีนึงหยุดเพลงแต่ทีนึงเล่นเพลงต่อสามารถ control ได้นะครับราคาเจ้า A9 Gen 4 ขอย้ำว่า Gen 4 นะอย่าไปสับสนกับตัวเก่านะครับ 109,000 บาท นะครับ 109,000 บาทที่สำคัญที่สุดเจ้าตัวนี้เมื่อคุณต่อผ่านแอปแล้ว คุณสามารถเซตได้ด้วยว่า คุณวางในตำแหน่งไหนของบ้าน เช่น เข้ามุม กลางบ้าน ชนกำแพง เพราะฉะนั้น ในราคาค่าตัวนี้คุณไม่ต้องห่วงว่าซื้อไปแล้ว มันจะวางได้แบบเดียวเสียงจะเป็นแบบนี้ไม่ มันปรับ Equalizer ปรับเสียงการสะท้อนเสียงตามตำแหน่งที่คุณวางได้เลย เมื่อวางแล้วเนี่ยผมชอบลำโพงค่ายนี้อย่างหนึ่งตรงที่วางแล้วมันดูไม่เป็นลำโพง มันดูเป็นเฟอร์นิเจอร์แต่งบ้าน สวยๆ แปลกๆ art art สักอย่างหนึ่ง ซึ่ง เฟอร์นิเจอร์ที่มีเสียงเนี่ยราคาเนี้ยคุณซื้อความ art คุณซื้ออะไรคุ้ม แต่วันนี้เราก็ยังไม่หมดอีก เราก็ยังมีลำโพงอีกค่ายหนึ่งเหมือนกันที่เป็นลำโพงฟังเพลงเหมือนกัน เป็นแบรนด์ดีเหมือนกัน จะเป็นตัวไหนเดี๋ยวเราไปดูกันต่อครับผม
Don't you crack it, don't you crack it, don't you crack it, don't you crack it, baby, don't you crack it, don't you crack it, don't you crack it.
แบรนด์สุดท้ายของเราในวันนี้ B&W Bowers and Wilkins ของเรานั่นเอง และแน่นอนอย่างที่ผมบอกไปในคลิปที่แล้วว่า ลำโพงของ B&W ซีรีส์ใหม่เนี่ยยังคงอยู่ในพวกนี้ก็ยังคงอยู่ในซีรีส์ Formation เหมือนกัน ตัวแรกตรงกลางตัวนี้ หน้าต่ำน้องฟักทองนะอ่ะตัวนี้ เป็นรุ่น Formation Wedge นะครับไซส์เนี่ย ไม่เล็กไม่ใหญ่ประมาณนี้แต่เห็นหน้าตาอย่างเงี้ย ลำโพงเขาอัดแน่นไปด้วยคุณภาพนะ อย่างแรกเขามีวูฟเฟอร์ ตรงกลาง นะครับ 1 ตัวและ มี midrange กับ tweeter ทั้งสองข้างทั้งหมดเนี้ย ทำให้ เราสามารถวาง wedge ไว้กลางห้องมุมห้องก็ได้ แต่ detail ของเสียงเนี่ย สามารถสร้าง stage ที่ สวยระยะดี ฟังแล้วรายละเอียดดี detail ดีได้โดยไม่ต้องไปเซตอะไรมันเลยนะครับ วางไว้ตรงไหนก็ได้ ด้านหลัง เป็นไม้แท้นะ ด้านหลังนะครับ body ด้านหลังเป็นไม้แท้ ให้มิติเสียงที่ มีความ มีเนื้อนวลมีความอิ่มนะครับ ต่างจากด้านหลังที่เป็นพลาสติก หรือเป็นอลูมิเนียมทั่วไป การเชื่อมต่อแน่นอนอย่างที่บอกไปแล้ว ซีรีส์ Formation เชื่อมต่อผ่านอินเทอร์เน็ตเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ต่อได้แค่แลนการเล่นเพลงก็คือทำได้เหมือนกันก็คือ AirPlay ได้ Google Cast ได้ Chromecast ได้นะครับ และสามารถ control ผ่านแอปพลิเคชัน Bower Home ได้ เป็นแอปสำหรับ control Formation ทั้งซีรีส์เลยแอปนี้ ราคาของเจ้าตัว Wedge เนี่ย อยู่ที่ 39,900 บาท ไม่แพงไม่แรงเลยนะ ถือว่าเป็นลำโพงอีกตัวหนึ่งที่ครบและจบในตัวเดียวได้เหมือนกัน เหมาะสำหรับใครที่ ยุคสมัยนี้ชอบฟังเพลงผ่าน stream อยู่แล้ว สุดท้ายพระเอกของเรา ตัวนี้เป็นคู่นะ อันนี้เป็นคู่ เป็นพี่ใหญ่สุดในลำโพงซีรีส์ Formation ซึ่งก็คือ Formation Duo มันคือลำโพง Two Channel นี่แหละ ก็คือลำโพง 2 ตัวฟังเพลงนี่แหละ แต่เป็น Two Channel ที่เรียกว่า True Wireless สำหรับผมนะ ผมเรียกมันว่า True Wireless Speaker คือยังไง คือปกติลำโพง 2 ตัวเนี่ย เราจะต้องต่อสายลำโพงเข้าแอมป์หาเครื่องเล่นมาต่อ มันเป็นปกติของลำโพง 2 ตัวอยู่แล้ว อย่างน้อยต้องมีอะไรสักอย่างตรงกลาง เพื่อเล่นมันเพื่อ control มัน แต่ลำโพง 2 ตัวนี้ ไม่ต้องการอะไรเลย อย่างที่ 2 ลำโพง Active หรือลำโพง Two Channel ที่เป็นมีแอมป์ในตัว ส่วนใหญ่แล้วแอมป์จะอยู่ที่ข้างเดียว ไม่ขวาก็ซ้าย แล้วใช้การพ่วงสายไปหาอีกข้างหนึ่ง แต่เจ้า 2 ตัวนี้ แต่ละข้างมีแอมป์ในตัวทั้งคู่ข้างละ 125 วัตต์ เพราะฉะนั้นทั้ง 2 ตัวสามารถจัดเซตตำแหน่งแล้วเสียบปลั๊กจบไม่ต้องการการลากสายพ่วงต่อใด ๆ ทั้งสิ้น เรื่องสเปคตัวนี้เป็นลำโพง 2 ทางนะครับ มีวูฟเฟอร์และมี tweeter อย่างละหนึ่ง tweeter เนี่ย ถ้าใครได้ดูลำโพง B&W หลาย ๆ รุ่นมา ผมบอกเลยว่า tweeter ตัวนี้เป็น tweeter รุ่นเดียวกับที่ใช้ในซีรีส์ 800 รุ่นเดียวกันเลยนะ เป็นแบบเดียวกันเลยที่ขึ้นมาเป็นหัวอย่างนี้ ไม่ใช่แค่หน้าตาเหมือนกัน เป็นรุ่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นเรื่องเสียงของคู่นี้ เรียกได้ว่าจบเหมือน Two Channel ปกติทั่วไปเลย เสียง ตัวนี้ย่านเบสถ้าวางได้ตำแหน่งที่ดี ถ้าวางตำแหน่งที่ถูกต้อง ย่านเบสลงได้ลึกและแน่นมากๆ Impact ดีมากๆ แต่ไม่กลบรายละเอียดเสียงร้องใดๆทั้งสิ้น เสียงร้องเสียง vocal ค่อนข้างเด่น ลอยออกมาไม่มากแต่ก็ชัดเจน เสียงดนตรีต่างๆ แยกรายละเอียดซ้ายขวาค่อนข้างชัดเจน เสียงแหลม มีความจัดนิดนึง แต่ก็ไม่ได้สากหูอย่างใดนะครับ ไปได้ไกลอยู่ ทั้งนี้ทั้งนั้นด้วยความที่เป็นลำโพง Two Channel ขึ้นอยู่กับการจัดวางตำแหน่งของคุณด้วย ที่สำคัญลำโพงที่เป็น bookshelf เนี่ย การที่จะวางให้ได้ดี การที่จะจัดตำแหน่งให้ได้ดี หรือการที่จะให้เสียงได้ดีที่สุดของมัน ขาตั้งก็เป็นเรื่องสำคัญแน่นอน B&W คิดถึงเรื่องนี้ เพราะฉะนั้น Formation Duo มีขาตั้งขายสำหรับเฉพาะของ Duo นี้เลย แบบพอดีเป๊ะๆเลย มีช่องร้อยสายให้น้ำหนักกำลังดี วางแล้วนิ่ง จัดวางง่ายไม่สะเทือนนะครับ ราคาเจ้าตัว Duo นี้ราคาอยู่ที่คู่ละขายเป็นคู่นะ คู่ละ 179,900 บาท ซึ่งราคานี้ไม่รวมขาตั้งนะครับ 179,900 บาท ถามว่าคุ้มไหม จบ คุณซื้อลำโพงคู่หนึ่งคุณไม่ต้องซื้อแอมป์คุณไม่ต้องซื้ออะไรอีกแล้ว คือจบเลยฟัง stream เต็มที่คุณหาถ้าเกิดคุณมีไฟล์เพลงเยอะคุณหา Network Player สักตัวหนึ่งมาทำเป็นเซิร์ฟเวอร์ เพื่อเล่นผ่านมันก็ได้180,000อ่ะผมตีกลมๆ180,000สำหรับคู่นี้และเสียงที่ได้หลังจากผมเซตลงตัวแล้วเนี่ยคือว่าโอเคมาก เสียงที่ได้นี่คือแบบ คุ้มคุ้มแน่ๆราคานี้คือไม่ต้องหาระบบอะไรอีกแล้วและขาตั้งอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้ขาตั้งที่ดีไซน์มาสำหรับดูโอ ราคาอยู่ที่คู่ละ 34,000 บาท ก็ราคาประมาณขาตั้งลำโพงทั่วไปไม่ได้แรงอะไรมากมาย เพราะฉะนั้น ประมาณนี้เซตนี้ประมาณ 200,000 กว่านี่คือจบสมบูรณ์แบบไม่มีการเชื่อมต่อสายอะไรเลยจริงๆสำหรับใครที่สนใจไม่ว่าจะเป็นลำโพงแบรนด์ไหนยี่ห้อไหนก็ตามอาจจะสะดวกมาหน้าร้านหน้าร้านของเราอยู่ที่ The Mall บางกะปิชั้น 1 ครับโซนติดทางออกลานจอดรถชั้น 1A ถ้าขับรถมาจอดชั้น 1A เดินเข้ามาได้เลยนะครับ สามารถเข้ามาลองมาสอบถามมาลองฟังกันได้ inbox มาในเพจเราได้สอบถามลงข้างล่างตอนนี้ก็ได้หรือ Line แอดช่องทางต่อ Line แอดของเรามี @avvalue นะครับเว็บไซต์ของร้าน avvalue.com ช่องทางติดต่อต่างๆติดต่อเข้ามาได้เรามี Lazada เรามี Shopee เรามี NocNoc ซึ่งเป็น Marketplace ออนไลน์เราลงสินค้าไว้เยอะมากๆเข้าไปดูใครมีส่วนลดช่องทางไหนเข้าไปเลือกกันได้สำหรับวันนี้ต้องขอลากันไปก่อน พบกันใหม่คราวหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ